นี่ อุ้ยสองแต้มอีกแล้วพี่น้องผม โบราณโบราณเพิ่นว่ากะปู มันบ่กัดหมาน้อยนะครับพี่น้องผม <laughs> ลุ้นกัน เพิ่นว่ากะปูบ่กัดหมานะครับพี่น้อง หมาใหญ่นี่มันกัดอยู่แต่มันบ่กัดหมาน้อยเพิ่นว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง บรรยากาศรอบยามมื้อเช้าอีกรอบนะครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามจั่นนะครับพี่น้องผมหลังจากเมื่อคืนโอ้ ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นตกแบบแห้งครับ ตกลิ่นๆนะครับพี่น้องผม ก็เลย ความหวัง เต็มร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ยังไงก็ถือกันฝนตกกันนะ <laughs> ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมีปลาบ่ ว่ามันสิถือจั่นบ่ ไป ลุ้นหลังแรกกันเลยนะครับพี่น้องอยู่หม่องจอดรถนี่ล่ะ เอ้ยถือแม่ นั่นว่าแล้ว ว่าแล้วพี่น้อง หรือมันอาจสิเป็นเพราะว่าฝนตกใส่บ่วะ โอ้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 ยมื่นมื่นมื่น พี่น้องคันฝนตกนี่ ดักจั่นนี่ได้การโลดเด้ ลงมาเด้อ เอา อุ้ยเกือบกระลุดโอ้ยถูกยากไข่ปากกำกินมันหมอก ลุ้นกันพี่น้องผม หลังนี่เมื่อวานนี่ก็ได้ปลาดุกนะครับพี่น้อง เมื่อนี้มันสิได้ยัง ต้องลุ้นต้องลุ้น โอ้ฝนตกคักเด้ บะคือว่าติงวะ เอาลุ้นกันลุ้นกัน ติงเลย นี่ อุ้ยสองแต้มอีกแล้วพี่น้องผม เอาจื้อ จื้อ ปักเป่า ไปแม่ ไปตำกล้องกู เนี่ยแม่ มาคู่ยังอยู่นี่ โอ้ได้จอมอ่อนมานำพี่น้องผม เอา แต้มแรก แต้มแรกครับผม ปลากระสงครับโอ้ย อีกแต้มสอง นี่แต้มสองกับบักกระสงครับพี่น้องผม โอ้ สองแต้ม สองแต้ม เจ๋ว เอาใส่ไปอีกจัน จันก็ห่างค่าเสยเลยพี่น้อง เอา ตกน้ำ โอ้ เฮ้ย เป็นหยัง เอา ขออนุญาตห่างไว้ครับผม สองแต้มเบิ้ลเลย อีหยังเด่น พี่น้อง สองแต้มแล้วครับผม เอา ได้การ ได้การ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังสอง หลังสาม หลังสี่ ไป เอา เบิ่งบักจอมอุ่นนี่ ไปขึ้นไปไหม ขึ้นไป ขึ้นมา ไป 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 อึบ อึบ มา <laughs> มันบ่เหมือนกับพี่น้องผม มันไปได้ค่าง่ายไง มันบ่เหมือนเลยแม่ มันแล่นตุลุดตุลุดตลอด เอา อีกหลังหนึ่ง หลังเมื่อวานนี่ลั่นค้างนะครับพี่น้อง อยู่นี่ มื้อนี้เป็นไง อู้ย บ่ลั่นวะ อู้ บ่ลั่นครับ โอ้ย หลังนั้นก็ยังเพ้อเวออยู่พี่น้องผมพุ้น บ่ลั่นจ่อย ไป ลุ้นหลังที่สี่สุดท้าย บรรยากาศนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าหงแน่อยู่ อุ้ย มีหอดปูดำ ปูดำครับผม เอาไหม เฮาไหม เอา เพิ่นว่าโบราณ โบราณเพิ่นว่ากะปู มันบ่กัดหมาน้อยนะครับพี่น้องผม <laughs> ลุ้นกัน เพิ่นว่ากะปูบ่กัดหมานะครับพี่น้อง หมาใหญ่นี่มันกัดอยู่ แต่ว่ามันบ่กัดหมาน้อย เพิ่นว่า ถ้าเบิ่ง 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 <laughs> เอ้า มึงเห็นว่ากล้ามเพอเวอร์เพอเวอร์อยู่หั่น มึงไปเล่นเขาเฮ็ดหยัง เห็นไหม เห็นไหม นี่ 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 อีหลีบ่วะ เด็กน้อยกับหมาน้อยมันบ่กัดว่าซั่นพี่น้อง แม่นบ่ ไปแล้ว <laughs> ว่างแล้ว เอา ไป ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง พุ้น บักนั้นมันเล่นน้ำ ไฮ่นา เหลือหลังหนึ่ง โอ้ย เจื้อนเกือบบูทก็บ่ได้ใส่พี่น้องผม ไป เล่นไป เอา หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้ บ่ลั่นครับผม นี่ก็บ่ลั่น เมื่อวานนี่ลั่นบ่ถืกนะครับพี่น้องผม ไป กลับพี่น้อง เอา เมื่อวานนี่ก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งนะครับพี่น้องผม มื้อนี้ได้ปลากระสงมาสองตัวนะครับพี่น้อง พอได้ป่นอยู่ แล้วง่ายคือเก่านะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี่แหละนะครับพี่น้องผม เอา ยังพบยังพ้อกันใหม่ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับพี่น้องผม สุดยอด ได้แล้วง่ายอยู่ ไป เฮาเมือ บักเป่า ไป เป่า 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 แล่น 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 ไป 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 พุ้น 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 ไป แล่น แล่น ไป ไป